ดื่มกาแฟ เอส พี Coffee กันค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมากินแบบ เอส พี Coffee เย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งก็ชงไปเลย นี่คือ คือต้องชงกับน้ำร้อนก่อนนะ ใส่น้ำร้อนก่อนชงให้ละลาย ใส่สองซองเลยนะคะ เพราะว่าใส่น้ำแข็งเดี๋ยวมันจะเยอะนะ มันจะเข้มข้น ใส่น้ำแข็งแล้วเข้มข้นมาก อืม เห็นไหมคะ แค่นี้ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งหนึ่งแก้ว น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอ้ร้อนมาก นี่จ้า เห็นไหม เป็นกาแฟเย็นนะคะ เอส พี Coffee เย็นนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ควบคุมความอ้วนได้ดี ใครที่ตอนนี้เก็บเก็บกักตัวเองอยู่กับบ้านนะคะ แล้วกินเยอะนะคะ เอาไปดื่มนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อ้วนนะคะ แล้วก็ อิ่มนาน ทานข้าวได้น้อยด้วย กล่องเก้า